คมพระเครื่องพระบูชา
อ่า
ซึ่ง ตอนนี้เราก็กำลังจัดงาน
ครับ
นิทรรศการการอนุรักษ์นะครับการประกวดพระเครื่องพระบูชาเหรียญคณาจารย์ต่างๆของจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
ซึ่งงานนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่ใหญ่มาก
อืม
นะครับโดยเฉพาะเมื่อคืนนี้มีการประมูล นะมีการเลี้ยงรับรองคณะกรรมการรับและตัดสินพระทั่วประเทศมีการประมูลพระเพื่อเข้าหารายได้เข้าหาวงการกีฬาของ จังหวัดนครราชสีมา
อืม
นะครับซึ่งก็ได้เงินประมูลร่วม2 ล้าน
โอ้โห
นะฮะก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ใช้ได้
ครับ
นะครับแล้วก็ คนเยอะ
ครับ
เยอะมากนะครับแล้วโดยเฉพาะวันนี้
อืม
นะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกแผงพระนะก็เต็ม คนที่เข้ามาชมก็เยอะนะครับแล้วก็คณะกรรมการของสมาคมวันนี้มากันเต็มฟอร์มเต็มทีมนะ 200 กว่าคน
อืม โอ้โห
นะครับซึ่งถือว่าเป็นคณะกรรมการที่มากที่สุดในประเทศไทย
อืม
แล้วก็พระที่ส่งเข้าประกวดในงานนี้ก็ มีไม่ใช่น้อยก็มีร่วม 3,000 รายการ
โอ้โห
นะครับซึ่งถือว่าใครเข้ามา งานนี้จะโชคดีได้เห็นพระ
อืม
ที่สวยๆ
ครับ
พระที่หายากๆแล้วพระที่บางทีเราไม่เคยเห็นเนี่ยได้ส่งเข้าประกวดนะครับก็อยากจะเรียนเชิญก็ยังทันนะฮะที่เดอะมอลล์
อืม อืม
นะฮะห้างเดอะมอลล์นครราชสีมาเนี่ยนะครับก็ถือว่างานนี้ ถ้าใครเข้ามาดูคุ้ม
ได้ยินว่าเมื่อวาน นี่ นำพระนะครับส่งเพื่อที่จะเพื่อการกุศลด้วยเป็นเทวรูป
อ๋อ เป็นพระพุทธรูปองค์หนึ่งนะฮะ
อืม ครับ
สมัยลังกา เป็นลังกานอกและอีกองค์ก็เป็นพระพุทธรูปสมัยศรีวิชัย
อืม อืม
นะครับซึ่งถือว่าเป็นของเก่าแก่
โอ้โหก็ยัง
ก็
ประมูล
มีผู้ที่จิตศรัทธาอีกเยอะนะฮะที่นำพระที่มีคุณค่าแล้วก็มีราคา
ครับ อืม
นำมาประมูลเมื่อคืนนี้
ครับ
happy กันมาก
อืม
นะครับมีความสุขกันแล้วก็โดยเฉพาะท่านนายกสมาคมนิยมพระเครื่องพระบูชาไทยได้จัดคอนเสิร์ต
อืม
โดยเอาวงดนตรีของ
ไผ่ร้อยกอ มาริฮวาน่า
อาจารย์ไข่มารีโฮน่าพร้อมกับไผ่ร้อยกอมา เล่นให้ความเพลิดเพลินกับคณะกรรมการรับและตัดสินพระก็ต้องขอขอบคุณ
อืม
คณะกรรมการของจังหวัดนครราชสีมาที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น
ครับคุณอาครับ
นะครับ ครับ
ครับขอบพระคุณคุณอาครับ
ครับ
ครับ